สวัสดีครับ สวัสดีสู่คู่สู่คนเด้อ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หิวข้าวอีกแล้ว เมนูมื้อนี้ก็ขอนำเสนอเมนูไข่พะโล้ครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆ ที่ได้แรงบันดาลใจจากยูทูบ ก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็เคลียร์ยูทูบเนาะ เคลียร์ไปเคลียร์มาก็เห็นเขาเฮ็ดกับข้าวก็ โอ้ย ไข่พะโล้ก็เป็นตาแซ่บแท้ ก็เลยเจริญรอยตามยูทูบครับ ก็ฟ้าวออกไปซื้อผงพะโล้จากเซเว่นมาซองหนึ่ง ซองละ 17 บาท เป็นการเฮ็ดไข่พะโล้ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็เป็นการเฮ็ดที่ง่ายที่สุด เพราะว่าเรามีตัวซอย ตัวซอยก็คือผงพะโล้สำเร็จรูปจากเซเว่นเนาะ ข้อยก็ฟ้าวออกไปซื้อจากเซเว่น กลับมาข้อยก็มาต้มไข่ ไข่ก็บ่ได้ต้มหลายดอก เฮ็ดสามหน่วยก็พอ บ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดแต่พอกินดำคาบหนึ่งก็พอเนาะ ก่อนอื่นข้อยก็ต้มไข่เรียบร้อยแล้ว แล้วข้อยก็เอาหมูสามชั้นมาหั่น หั่นเป็นตอนเป็นตอน ตั้งน้ำไว้ให้มันร้อน คำแนะนำข้างซองว่าซั่น ให้ต้มน้ำพออุ่นๆ แล้วก็ให้เทผงพะโล้ลงไป อันนี้คือคำแนะนำนะ ข้างซองเพิ่นเด้ เทลงไปกะคนๆๆๆ ให้ผงมันแตก ให้ผงมันละลายเข้ากัน พอมันละลายเข้ากันเรียบร้อยดีแล้ว จั่งค่อยเอาไข่ต้มลง แล้วก็เอาหมูสามชั้นลง แล้วก็ต้มไว้สักประมาณ 30 นาที รสชาติมันก็บ่ต้องห่วงเด้อพี่น้องเด้อ พอดี บ่หวานโพด บ่หวานแฮง สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันพอดี บ่ได้ยากอิหยังพี่น้อง ฉีกซองแล้วก็เทลงนั่นเลย เทลงหม้อเลย เป็นการทำไข่พะโล้ที่ง่ายมากเด้อ ผู้ใดขี้คร้านปรุงขี้คร้านหยังก็ซื้อมาจากเซเว่นน่ะ แป๊บเดียว แต่ว่าอยากให้มันง่ายกว่าเฮ็ดเองก็คือซื้อกินอยู่ตลาดเด้อ <laughs> แต่ว่าผมเนี่ยผมเฮ็ดกินเอง เพราะว่ามันมีไข่อยู่ในตู้เย็นแหละ ซื้อมาโดนแล้ว มันบ่ได้กิน เดี๋ยวไข่มันสิเสีย หมูสามชั้นก็ซื้อมาตอนหนึ่ง ประมาณ 4-5 ขีดนี่แหละ ซื้อมายัดไว้อยู่ในตู้เย็นแต่โดนแล้ว เป็นอาทิตย์แล้วยังบ่ได้กิน ก็เลยเอาออกมาเฮ็ดกินซะ น่ะ มื้อนี้สีสันก็เป็นตาแซ่บได้ผมว่า ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนน้ำมันอยากแห้งพุ้นละ มันจั่งสิเข้าเนื้อเข้าหนัง เอาบัดนี้เรียบร้อยแล้ว ตักใส่ถ้วย เตรียมตัวกิน มาเด้อ ผู้ใดอยากลองชิมฝีมือไข่พะโล้ของข้อย กะแซ่บอยู่เด้อ โอเค เห็นบ่ หน้าตาออกมาก็เป็นจั่งซี้ละ ก็เป็นตากินอยู่เด้อ ว่าไปได้ เอามาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินไข่พะโล้นำข้อยก็มาเด้อ สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ